สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ขัดอับสุดโต่ง
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่างยันนะครับ ก็นะฮะเว้นเว้นว่างจากภารกิจนะฮะก็ถ้าว่างจริงๆท่านช่างยันก็จะพยายามนะจัดคลิปมาให้ เอฟ ซี นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ติดสงกรานต์นะฮะโอ้โหนะเอามาอยู่กับช่างยันนะครับ วันนี้ก็เจอกับคุณสุดโต่งนะครับอือหือแต้มพันสี่นะ ก็มากับสีแดงแล้วก็มาโยงขวาอีกเช่นเดิมนะครับ นะ ก็เจอกับ ม้าอะไรเนี่ย ม้าโยงขวาตะบองคู่โอ้โหมากแปลกมากแปลกเอาจัดไปนะครับนี่มาโยงขวาตะบองคู่ก็มีนะนะไม่ใช่ม้าโยงขวาธรรมดาซะแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ยกขนออกด้านนอกผมก็ปูเป็นก้ามปูเข้าไป แต้มนี้เขาก็ดันเบี้ยขึ้นมาสกัดนะฮะ กลัวเราจะลอยนะลอยเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ก็ เอาเรือหุบเข้ามานะอยู่ที่คลองเจ็ดนะครับแล้วก็ลำเดียวเสี่ยวไม่พอจัดไปอีกหนึ่งลำนะโอ้โหนะ คู่ต่อสู้กับบูละหำซัมเมอร์เซลเหมือนกันนะครับแหม ต่างขุนต่างบุกดีครับนะ ช่างยันชอบช่างยันชอบแบบนี้ก็เอา เบี้ยกินตัดโก้เข้าไป อืม คู่ต่อสู้ถ้าจะรักษาหน้าเบี้ยก็ต้องเอาเบี้ยกินเข้ามาอืมเอาโคนกินก็ได้เนาะ เอาโคนกินก็ได้นะโคนกินก็ได้นะ จังหวะนี้ขุนสุดโต่งนะ เรือโดน โดนขุนกดอยู่เอ้ยขุนโดนเรือกดอยู่แม่ เรือโดนขุนกดอยู่เออเอาแต่นี้เขากินส่วนเข้ามาเออหมากรุกนะฮะ ต้องมีส่วนกันบ้างนะฮะ คู่ต่อสู้เขากินตัดเข้ามาก็เอามากินตัดพวกเข้าไป อือหือมีการมีมีแต้มสวนนะแหม เอา เอาโขนกินตัดเข้ามาอีกไล่มาจี้มาอือหือ จี้มาแบบนี้แล้วโคนตัวนี้รู้สึกว่าจะแรงหรือเปล่า จะแรงหรือเปล่าขุนแล้วโดนกดอยู่นะ จังหวะนี้เอาม้ากินโขนกวกเข้าไป นี่กินตัดเข้าไปนะ บุกหน้าบ้านนะเปิดหน้าบ้านนะครับนะ มา มาไปตัวหนึ่งแล้วนะครับถ้าเอาม้ากินตัดเข้ามาก็ เอาม้า เอามา กินเบี้ยกวกเข้าไป เอาของฟรีไปก่อนนะโคนมาไล่ก็ถอยกลับมาอีกนะ <laughs> โคนมาไล่ก็ถอยกลับมาอีกอ่า ถอยกลับมานะ ก็เรียกว่าหยอกหยอกไปก่อนนะ ถอยกลับมาเขาเปิดมาไหมอ๋อเปิดมาเอาเปิดมาเปิดมาแบบนี้เอา โคน กระแทกมาเข้าไปอีกหนึ่งดอก นะ กระแทกมาเข้าไปอีกหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันนี่ของใครเอ่ยของใครเอ่ยคำนี้คำคม <laughs> ขอยืมใช้บ้างนะครับนะ เอาโหมามาสองตัวเลยเอาโอ้โหโจมตี โจมตีเอ่อเม็ดเรานะ เม็ดเรามีปัญหาก็กินมาตัวนี้กวบเข้าไปก่อนนี่ตัวปัญหาเหรอปัญหานี้ อย่าให้เกิดเอามามายืนเท่ไม่ได้แทงเบี้ยแทงเข้าไปเขากินตัดแล้วก็กินตัดควบเข้าไป อืม อ่ากินตัดควบเข้าไป หนีไปมา มามาถอยไปมาถอยไป มาครับมานะครับคุณสุดโต่งนะครับมา <laughs> อย่าหาว่าช่างยันไม่บอกนะผมบอกแล้วนะฮะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ อืมหือแล้วก็โดนกดอยู่ด้วยนะเจ้าม้ากินเม็ดเราให้ได้เหมือนกันนะ โอ้โหสวนอ๋อมีสวนมา แต้มนี้นะม้าผมลงยันไว้นะลงยันไว้คุณเอาเบี้ยกินไม่ได้หรอกแต้มนี้คุณพลาดแล้วครับคุณสุดโต่งนะครับจังหวะนี้นะก็เอา เอาเบี้ยนะเบี้ยกิน อืมไม่ต้องหนีมาไม่ต้องหนีแหมจะไปหนีมาทำไมไม่ต้องหนีเบี้ยกินควบเข้าไปนี่ เขาโคนกินเข้ามาอ่าเอาโคนกินเข้ามาแล้วก็เอาม้าผ่องเข้าไป อ่าสวยงามอ่า แหมเขาติดมาก็หลบแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วจ้าไปแล้วจ้านะบอกบอกไปก่อนอยู่ไม่ได้แล้ว กูต่อสู้ยัดเม็ดเข้ามา ตำแหน่งนี้เราก็อืม แหมเรือลำนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม เรือไม่ได้ใช้ก็ออกก่อนแล้วจ้านะออกก่อน เอาต่อ ต่อเหรอ ต่อไม่สนนะต่อไม่สนนะ ยกกำลังพลเข้าไป ยัดโคนเข้าไปอีกนะ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มการ์ดโจมตีแน่มีการ์ดโจมตีด้วยช่างยัน <laughs> โอ้โหคู่ต่อสู้ยัดเม็ดเข้ามาอีกแล้ว แม่แบบนี้เรา ยัดเม็ดได้ไหม แทงเม็ดได้ไหมเอาม้ามากดอืมไม่ใช่เอาม้ามากดเอาเรือมากดแหมเอาม้ามากด โอ้แต่คำพูดนะ ให้คู่ต่อสู้งงไปหมดเอ้ยผมยังงงเองเลยนะ เอาม้ามากดแน่ม้ากดได้ด้วย <laughs> อ้าวหลบไป แต้มนี้คู่ต่อสู้นะเอาเรือหลบโอ้กะจะเปิดลูก กะจะโยนโคน แม่ตำแหน่งนี้กะจะโยนโคนเหรอ ไม่ได้นะไม่โยนเยินโคนแบบนี้นะ โยนมาผมกินนะอ่าโยนมาผมกินนะฮะหลบก่อนนะ อย่าโยนนะโยนฟรีนะนะฮะขู่ขู่ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ว่ายังไงนะฮะ นะ คู่ต่อสู้ ว่ายังไงนะฮะคุณสุดโต่งนะแม่ เราก็ต้องหาจังหวะแม่ กดอีกแล้ว โอ้โห คุณสุดโต่งนี่เอากดหลบอีกทีนึงอือหือกดอีกไหม นะ สามทีเสมอกันนะอ๋ออ๋อสามทีเสมอกัน สามที ขอสามทีเสมอกัน เอามาอีกแล้ว โอ้โห อืม แบบนี้ ไม่เอานะเราไม่ชอบนะเสมอไม่สวยนะ อืมอะไรดี เรือกินเรือเลย กวบเข้าไปเลยอืมตัดปัญหาในการกดนะจะได้ไม่ซ้ำสามนี่เอาขุนมาติดออกมา เอาอ่ากะจะกดเรากะจะกดเรา เอากดเราจะแทงใช่ไหมแทงเราไม่เรา แทงไม่ได้นะแทงได้ไหมก็แทงเรา เขาแทงเอามาแทงเข้ามาแล้วแทงเข้ามาแล้วแต้มนี้ เอาเรือพ่องเข้าไปหนึ่งพองดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับเพื่อนๆนะจังหวะนี้นะ ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้เข้าไว้นี่ แบบนี้ เราจะเสียโคนใช่ไหม ดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไป แบบนี้กินกวบเข้าไปเลยจังหวะนี้สวยงามนะหลอกนะครับคุณสุดโต่งอย่ากินนะครับ คุณสุดโต่งอย่ากินเม็ดผมนะครับกินไม่ได้นะครับเม็ดอันตรายนะ เห็นหรือเปล่าเนาะเห็นหรือเปล่าเนาะ นะกินเอากินเข้ามาก็เอามาผ่องเข้าไป โอ้โห แต้มแบบนี้กินขนสีโก้เข้าไป นึกอยู่แล้วเชียวว่าคุณต้องมาแต้มนี้นะอือหือเข้าแต้มเข้าแต้มนะฮะ เออหลบแล้วครับนะเอามาหลบมาก่อนนะฮะกันเขาโยนมาหงายนะ ไม่ให้หงายเอา มา มามากดไอ้เรือมากดมาก็ผ่องเข้าไปหนึ่งพอง โอ้ ขึ้นมาเอาขึ้นมาก็กิน ผ่องเข้าไปอีกหนึ่งพองเอาแล้วนะครับนะโอ้โห เอา เรือกินโอ้โหกินเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต้มนี้จังหวะเมื่อกี้นี่ขาดไปเลยนะฮะ อือหือโคนขาดโคนฟรีนี่ก็เสียหายหลายแสน จังหวะนี้คู่ต่อสู้พยายามเอาเรือออกมา เอาเรือออกมาหลังบ้านแล้วก็ไม่สนแล้วนะครับ บทเขาเรียกบทขยี้บี้คุณเข้าไปนะ โอ้ ไม่ป้องไม่กันเลยเนาะนะจะอยากจะกินเบี้ยเอากินเบี้ยให้กินไปนะแบ่งกันแบ่งกันอ่ะกินไป จังหวะนี้ก็เอาโคน ยัดเข้าไป กินไปครับเบี้ยอ้าวกินเข้าไปเอาโคนยัดเข้าไปอีก โอ้โคนม้าเรือเบี้ยนะพอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ เอาขุนขึ้นไปครับ เอา กินเบี้ยอีกไหมอ๋อจอดไม่ได้นะจอดตาม้านะ จอดไม่ได้ จอดไม่ได้นะจอดม้ากินอ๋อจะพอง พองเพื่อความบันเทิงอะไม่เป็นไรโคนยัดเข้าไปอืม โคนยัดเข้าไป อ๋อจะกินเบี้ยเอาม้าอยู่ แหมกินเราไม่ได้มาแล้วอยู่นะเอาถอยมาตั้งโซนก่อนตั้งหลักก่อนนะ นี่ เดินง่ายๆนะเดินง่ายๆอย่าอย่าเดินให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะ คู่ต่อสู้ กินไม่ได้นะกินไม่ได้ ลุกอ่าลุกได้ลุกได้ถ้าจะลุกนะ ลุกได้แต่เราก็ อืมเราก็ลุกได้เนาะ เอา เอาอะไรดี เอาเบี้ยหงายเข้าไปเลยก่อนแล้วกันนะ เขาก็กินสองไม่ได้อยู่ดีนะ นะอ๋อจะกินเบี้ยตัวนี้ อืมกินเบี้ยตัวนี้ก็เหลือบผ่องเข้าไป ขุนลงไป แล้วก็ อืม แม่ เอาเอาม้าตีลุกมันจะมันจะไวไปนะนะทรมานนิดนึง <laughs> มีมีทรมานด้วยนะนะ คือคู่ต่อสู้นะฮะเขาอยู่ในตาอับนะครับเพื่อนๆนะอยู่ตาอับนี่เขายังมีตัวเดินนะเราก็เดินชิวๆได้ฮะแบบนี้ไม่เอาละไม่รอละไม่เล่นละนะผ่องเข้าไป จนสวยงามนะหมาตีลุกไม่เอานะแน่เราจะเอาโคนนะ นะตามโจทย์นะแบบหมากกลนะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะว่างมาจัดให้นะครับวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย